เมนูเอาใจสายแซ่บ วันนี้พี่หมีเปิดหม้อพาทำมาม่าเกาหลีปลาร้าซี้ด น้ำยำสูตรปลาร้าแซ่บ เส้นเหนียวนุ่ม หอมละมุน อย่ารอช้าตามพี่หมีไปเข้าครัวกัน ตั้งหม้อใช้ไฟกลาง รอจนน้ำเดือด เอาเส้นมาม่าเกาหลีลงไปลวก รอจนเส้นสุกแล้วตักขึ้น รอน้ำเดือดอีกครั้ง ใส่กุ้งสด ลงลวกจนสุก ใส่ปูอัดและไส้กรอกต่อ ตักทุกอย่างขึ้นเตรียมไว้ ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำปลาร้า น้ำปลา น้ำมะขามเปียก ผงปรุงรสมาม่า พริกแดงสับ น้ำมะนาว คนผสมจนน้ำตาลละลายดีเลยนะ ใส่เส้นมาม่าลวกสุกลงไป คลุกให้น้ำยำเคลือบทั่วเส้น ตามด้วยกุ้ง ปูอัด ไส้กรอก หอมแขก ขึ้นช่าย ผักชีฝรั่ง คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้ง ก็จะเสิร์ฟได้เลย มาม่าเกาหลีปลาร้าซี้ดพร้อมเสิร์ฟแล้ว เส้นมาม่าเกาหลีกับน้ำปลาร้าแซ่บเข้าเส้นมาก สายแซ่บนัวต้องลองไปทำตามกันเลย